บทที่ สี่สิบเอ็ด รถไฟยังต้องรอ เมื่อท่านพระครูกลับถึงวัดก็พบนายหล่อรออยู่แล้ว มีเด็กชายฝาแฝดนั่งคุยอยู่ด้วย นับเป็นเรื่องแปลกประหลาดสำหรับท่าน เพราะปกติแล้วเด็กทั้งสองจะห่วงเล่นและไม่นำพาต่อผู้ใด คงจะฝากเนื้อฝากตัวกับเจ้าหล่อมั้ง รู้แล้วนี่ว่าเราเป็นที่พึ่งให้ไม่ได้อีกต่อไป ทันทีที่ท่านก้าวเข้ามาในกุฏิ สามีแม่ประยงก็วิ่งเข้ามากราบแทบเท้า พูดละล่ำละลักว่า หลวงพี่อย่าไปเลยนะครับเป็นตายยังไงผมก็ไม่ยอมให้หลวงพี่ไป ใครบอกเองล่ะว่าข้าจะไปเลย ข้าจะไปนครศรีธรรมราชต่างหาก สมภารวัยสี่สิบยังมีแก่ใจพูดยั่วเย้าทั้งที่เวลาและโอกาสไม่อำนวย ท่านรู้ว่านายหล่อจะมาหาเพียงท่านนึกอยากให้เขามาเขาก็ต้องมา จะไปไหนผมก็ไม่ให้ไปทั้งนั้น ผมไม่อยากให้หลวงพี่มรณภาพ ไม่มีหลวงพี่เสียแล้วผมจะหันหน้าไปพึ่งใคร หนุ่มใหญ่บอกกล่าว อ้อนี่เองห่วงตัวเองหรอกหรือ นึกว่าห่วงข้า ห่วงทั้งตัวเองทั้งหลวงพี่นั่นแหละแล้วก็ห่วงญาติโยมด้วยไม่มีหลวงพี่พวกเขาจะไปพึ่งใคร พึ่งตัวเองสิพระพุทธองค์ทรงสอนให้พึ่งตัวเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา ตนแลเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งเราได้ จำไว้ ครับผมจะจำไว้จนกว่าจะลืมแต่เป็นตายยังไงผมก็ไม่ยอมให้หลวงพี่ไปนครศรีธรรมราช พูดเสียงหนักแน่น งั้นหรือข้าก็จะพูดอย่างเองพูดนั่นแหละ ว่าเป็นตายยังไงข้าก็ต้องไปนครศรีธรรมราช มาลองดูซิว่าระหว่างเองกับข้าใครจะแน่กว่ากัน คนเป็นพระท้าทาย ผมไม่บังอาจแข่งบารมีกับหลวงพี่หรอกครับ เอาเถอะในเมื่อหลวงพี่จะไปก็ช่างแต่ผมไม่ไปส่งหรอกนะเพราะผมไม่อยากให้หลวงพี่ไป เขาคิดว่าท่านพระครูจะให้เขาไปส่ง ข้อนั้นข้ารู้แต่เองไม่ต้องห่วงข้าว่าจ้างรถนายอู่ไว้เรียบร้อยแล้ว คำบอกกล่าวของท่านทำให้เด็กชายแดงนึกขึ้นได้ จึงกราบเรียนว่าหลวงพ่อครับผมลืมบอกหลวงพ่อเมื่อเช้าตอนหลวงพ่อไปบิณฑบาตลุงอู่เข้ามาหาและสั่งผมให้บอกหลวงพ่อว่าเขาไปส่งหลวงพ่อไม่ได้ เมื่อคืนเขาฝันว่ารถคว่ำคอหักตายเลยกลัวไม่กล้าไป อีกแล้วหรือเจ้าหมอนี่ทำให้ข้าเสียการเสียงานมาหลายครั้งแล้ว ทำไมเองไม่บอกข้าเสียตั้งแต่ตอนเช้าจะได้ไปว่าจ้างคนอื่นแทน ท่านเล่นงานแฝดพี่ ผมลืมครับ เด็กชายสารภาพเสียงอ่อย หน้าจ๋อยดูน่าสงสาร ผมไม่รับจ้างใครจะให้เท่าไรก็ไม่รับ นายหล่อพูดลอยๆคิดว่าอย่างไรเสียเขาก็จะไม่ยอมให้ท่านไป ขึ้นไปคุยกันข้างบนดีกว่าข้ายืนจนเมื่อยขาแล้วไม่ได้นั่งพูดอย่างเองนี่ พูดจบจึงเดินนำเข้าไปยังชั้นบน แวะล้างเท้าที่ห้องน้ำใต้บันไดก่อนที่จะขึ้น นายหล่อจึงต้องทำตาม ท่านพระครูหยิบของสิ่งหนึ่งออกมาจากย่ามส่งให้เขา ช่วยเอาสิ่งนี้ไปขายนำเงินมาส่งเสียเจ้าคู่แฝดเรียนหนังสือด้วย จะขายให้คนอื่นหรือจะซื้อไว้เองก็ตามใจ นายหล่อรับไถ่จากมือท่านแล้วแก้ออกเพื่อดูสิ่งที่อยู่ในนั้น นี่มันแหวนเพชรนี่นา โอ้โห สวยเสียด้วย ของจริงหรือของปลอมครับหลวงพี่ จริงหรือปลอมก็ลองไปถามร้านเพชรเขาดูข้าไม่ใช่เสียร้านขายเพชรจะได้รู้ แล้วหลวงพี่เอามาจากไหนครับ มีคนเขาให้ไว้นานแล้วเองไม่ต้องมาซักไซ้ไล่เลียง เอาละข้าฝากดูแลเจ้าขาวกับเจ้าแดงด้วย มันมาดูมันบ้าง นี่ข้าก็บอกให้มันขยันทำกรรมฐานเพราะดูหน้าแล้วอายุไม่ยืนทั้งคู่นั่นแหละ คนที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะอายุสั้น อย่างข้านี่ไง วันนี้ต้องตายแล้ว ถ้าเองอยากอายุยืนก็ต้องงดเว้นการทำชีวิตให้ตกล่วง ภาษาพระเขาเรียกว่าละปาณาติบาต คราวนี้ท่านพูดเป็นการเป็นงาน อย่างหลวงพี่ผมพอจะเข้าใจเพราะหลวงพี่เคยเล่าให้ผมฟังแล้วว่าได้สร้างวีรกรรมไว้มากสมัยเด็กๆกรรมก็เลยตามมาทันตอนโต แต่เจ้าสองคนผมไม่เห็นว่ามันจะสร้างกรรมทำเวรให้กับใคร ทำไมถึงจะต้องมารับกรรม ไม่ยุติธรรมเลยนะครับ นายหล่อพูดเป็นการเป็นงานเช่นกัน ยุติธรรมสิ ถ้ากรรมไม่ยุติธรรมเสียแล้วในโลกจะมีอะไรยุติธรรมล่ะ ที่เจ้าแดงกับเจ้าขาวจะต้องตายก่อนถึงวัยอันสมควรก็เพราะมีกรรมข้อปาณาติบาตติดตัวมาแต่ชาติปางก่อน เหมือนคนที่มีหนี้สินติดตัวมาจากชาติที่แล้ว ถึงชาตินี้ยังไม่เคยยืมเงินใครแต่ก็มีหนี้เก่าติดตัวมาให้ต้องชดใช้ ชาติก่อนผมมองไม่เห็นเห็นแต่ชาตินี้ก็เลยไม่อาจจะเชื่อเรื่องกรรมเก่าเพราะมันพิสูจน์ไม่ได้ที่เองพูดมานั้นจัดเข้ามิจฉาทิฏฐิเลยนะ อันตรายมากรู้ไหม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าผู้ที่มีความเห็นผิดนั้นมีนรกเป็นที่ไป แค่เห็นผิดก็ต้องตกนรกด้วยหรือครับ ผมยังไม่ทันได้ทำความชั่วนี่ครับ สามีแม่ประยงรู้สึกกังขา แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วไม่ทำชั่วนั้นไม่มีก็แปลว่าคนที่เห็นผิดต้องทำชั่วทุกคน เมื่อเขาทำชั่วจึงมีนรกเป็นที่ไป เอาละเองไม่ต้องมาเถียงข้า ข้าไม่มีเวลาเถียงกับใครอีกแล้ว ต้องเตรียมตัวเข้ากรุงเทพ แล้วหลวงพี่จะไปยังไง ถามอย่างอดเป็นห่วงเสียไม่ได้ ไปยังไงก็เรื่องของข้า ในเมื่อเองแล้งน้ำใจไม่ยอมไปส่ง ข้าก็จะหาทางไปจนได้นั่นแหละ หลวงพี่จะเหาะไปหรือครับ ผมรู้ว่าหลวงพี่น่ะทำอะไรได้ทุกอย่าง นึกอยากจะเหาะก็สามารถเหาะได้ เขาพูดอย่างเชื่อมั่นว่าท่านทำได้จริง ข้าไม่ต้องการอวดอุตริมนุสธรรม ตั้งแต่บวชมายังไม่เคยประพฤติผิดพระวินัย เรื่องอะไรจะมาคิดเอาตอนตาย ท่านนึกถึงประหลอดก้อนนั้นอันเป็นสมบัติตกทอดมาจากโยมยาย ที่หลวงพ่อช้างทำพิธีหุงมันขึ้นเพื่อจะอมแล้วเหาะไปส่งแขกที่ป่าหิมพานต์ หากท่านเจริญเตโชกสิณจนประหลอดหวีดแล้วจึงอมก็จะสามารถเหาะได้ แต่ท่านจะไม่ทำเพราะพระพุทธองค์ทรงสอนสาวกมิให้ยึดติดในเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เพราะจะทำให้มัวเมาหลงเพลินจนลืมจุดหมายที่แท้จริงของชีวิต หลวงพี่ครับ ผมขอไปด้วยได้ไหมผมอยากไปรับใช้ใกล้ชิดหลวงพี่ในวาระสุดท้าย เขาขออนุญาต ได้ ข้าให้เองไปด้วยจนถึงหัวลำโพง เองจะได้รับใช้ใกล้ชิดข้าอย่างแน่นอน ท่านถือโอกาสไหว้วาน ผมหมายถึงไปนครศรีธรรมราชครับ ไม่ได้หรอกเพราะเองยังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ เอาละถ้าเองนับถือข้าจริงก็ไปส่งที่สถานีหัวลำโพง ถ้าไม่นับถือก็ไม่ว่ากัน ข้าจะต้องรีบแล้วไม่มีเวลามาต่อล้อต่อเถียงกับเองอีกต่อไป ถ้าเช่นนั้นผมจะไปส่งที่หัวลำโพงให้เจ้าขาวกับเจ้าแดงนั่งไปด้วยจะได้เป็นเพื่อนกันตอนขากลับ งั้นก็ตามใจเองไปตกลงกันเอาเองก็แล้วกัน ครับผมจะลงไปบอกมันแล้วรออยู่ข้างล่างหลวงพี่จะได้สรงน้ำและแต่งองค์ทรงเครื่อง เขากราบสามครั้งแล้วจึงลงไปข้างล่างเพื่อบอกกล่าวเจ้าคู่แฝด เจ้าขาวกับเจ้าแดงดีใจจนเนื้อเต้นที่จะได้ไปบางกอก นึกรักนายหล่อราวกับเขาเป็นพ่อบังเกิดเกล้า สัญชาตญาณการอยู่รอดทำให้เกิดความรู้สึกเช่นนั้น บ่ายสามโมงครึ่งนายหล่อจึงได้เลิกออกรถ ท่านพระครูนั่งหน้าคู่กับเขา ส่วนเด็กชายคู่แฝดนั่งหลัง สามีแม่ประยงรู้สึกสับสนไม่รู้ว่าสิ่งที่ตนทำอยู่ในขณะนี้จะได้บุญหรือเป็นบาปกันแน่ เขามาส่งท่านด้วยต้องการรับใช้ใกล้ชิด สิ่งนี้เป็นบุญ แต่เมื่อรู้ว่าท่านจะต้องมรณภาพก็เท่ากับเขาส่งท่านไปตายและเขาก็จะได้บาป สาธุขอให้ท่านปลอดภัยและได้กลับสู่วัดป่ามะม่วงอีกครั้งเราจะได้ไม่บาป หนุ่มใหญ่ภาวนา ทำไมถึงนั่งนิ่งอย่างนั้น มีอะไรจะสั่งเสียก็สั่งสั่งเสีย เดี๋ยวจะไม่ได้เห็นหน้ากันอีกแล้ว ถ้าคิดว่าจะไปคุยกันต่อในชาติหน้าข้าก็เสียใจด้วยเพราะข้าจะไม่ขอเกิดมาเป็นมนุษย์อีกแล้ว ท่านพระครูเริ่มต้นยั่วเย้านายหล่อมิใส่ใจหากพูดเป็นการเป็นงานว่า หลวงพี่เป็นพยานนะครับ ผมนายหล่อขอตั้งจิตอธิษฐาน และบนบานศาลกล่าวต่อเทพไทยเทวาตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ว่าถ้าหลวงพี่ของผมกลับมาในลักษณะยังมีลมหายใจ ผมจะบวชหนึ่งพรรษาเป็นการแก้บน แต่ถ้าหลวงพี่เป็นศพกลับมา นอกจากจะไม่บวชแล้วผมก็จะไม่นับถือพระอีกเลยจนตลอดชีวิต มิจฉาทิฏฐิอีกแล้วนะเอง จะคิดจะพูดอะไรก็ให้ไกลๆจากนรกหน่อยไม่ได้หรือ นี่ข้าเตือนด้วยความหวังดีนะ ท่านพระครูพูดเสียงตำหนิด้วยไม่ต้องการให้เขาเกิดความเห็นผิด มิจฉาทิฏฐิตรงไหนครับ เขาไม่เข้าใจ ตรงที่เองจะไม่นับถือพระน่ะสิ เองรู้ไหมตอนก่อนบวชข้าเกลียดพระยังกับอะไร คิดว่าพระเลวเหมือนกันหมด แค่เห็นพระไม่ดีเพียงบางรูปข้าก็ไปเหมาว่าท่านเลวหมด มาบวชแล้วถึงได้รู้ว่าพระดีๆยังมีอีกมาก เพราะฉะนั้นเองต้องรู้จักแยกแยะ ถอนคำพูดเสีย ครับถอนก็ถอน คนอย่างผมกลัวเป็นเหมือนกันใช่ว่าไม่กลัว งั้นหรือข้านึกว่าคนอย่างเองกลัวไม่เป็นเสียอีก ท่านเริ่มยั่ว แหมหลวงพี่แล้วก็เห็นผมเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาไปได้ หนุ่มใหญ่ตัดพ้อ แล้วจึงพูดต่ออีกว่า จริงๆนะครับหลวงพี่ถ้าหลวงพี่กลับมาวัดป่ามะม่วงอย่างปลอดภัย ผมจะยอมโกนหัวบวชหนึ่งพรรษา ถึงขนาดนั้นเชียวหรือแต่เองก็ต้องรักษาสัจจะนะ อย่าให้เหมือนนายอู่ซึ่งข้าดูหน้าแล้วคงต้องรดความตายสักวัน ถ้าไม่ยอมบวชมีหวังต้องตายอย่างแน่นอนเพราะเสียสัจจะ แกเสียสัจจะเรื่องอะไรหรือครับ ก็เรื่องบวชนี่แหละ เขาเคยประสบอุบัติเหตุทางเรือ กำลังจะจมน้ำตายก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเขาเป็นห่วงแม่และเมีย ตอนนั้นเมียกำลังตั้งท้องลูกคนแรก เลยบนว่าถ้ารอดตายจะบวชหนึ่งพรรษา ก็ปรากฏว่ารอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ทั้งๆที่คนอื่นๆพากันจมน้ำตายหมด แต่จนแล้วจนรอดเขาก็ยังไม่ยอมบวชแก้บน กระทั่งยมพบาลมาเข้าฝันและขู่ว่าถ้าไม่บวชจะต้องรถคว่ำคอหักตาย เขาก็เลยกลัว แต่ก็ยังไม่ยอมบวช วันไหนฝันร้ายจะไม่ยอมขับรถไม่ว่าจะตกปากรับคำกับใครไว้เขาก็ไม่ยอมไปทั้งนั้น ข้าเตือนหลายครั้งแล้วว่าให้บวชก็ยังไม่ยอมบวช ก็เลยไม่รู้จะช่วยยังไง กรรมของใครก็ของคนนั้น ท่านเล่าเรื่องของนายอู่ให้นายหล่อฟัง แต่สำหรับผมไม่ทำอย่างนั้นแน่เพราะผมเป็นคนรักสัจจะ พูดไว้อย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้น จะไม่ยอมให้เสียชื่อนายหล่อที่มีพ่อชื่อนายเหลา หนุ่มใหญ่รู้สึกผ่อนคลายและเกิดความเชื่อมั่นอย่างประหลาด ว่าหลวงพี่ของเขาจะต้องรอดกลับมา นึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นที่ท่านตกลงไปในเหวพร้อมกับรถของเขา ไม่น่าที่จะรอดก็ยังรอดมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ อย่างไรเสียท่านก็จะไม่มรณภาพ เขามั่นใจเช่นนั้น เมื่อรถแล่นมาถึงรังสิตก็ติดเป็นขบวนยาวเหยียด นายหล่อเห็นผิดสังเกตจึงสั่งเด็กชายฝาแฝดให้ไปสอดแนม สักพักเด็กทั้งสองก็มารายงานว่า รถชนกันครับ คนตายคนเจ็บนอนเกลื่อนถนนเลย เด็กชายทำท่าสยดสยอง แย่ละสิแล้วข้าจะไปทันรถไฟหรือ ท่านพระครูวิตก สาธุขอให้หลวงพ่อตกรถจะได้ไม่ต้องไป คฤหัสถ์ยกมือขึ้นสาธุ บรรพชิตไม่พูดว่าอะไร หากนั่งขัดสมาธิ ตั้งจิตแน่วแน่แล้วจึงแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ไม่มีประมาณ พร้อมอธิษฐานขอให้ท่านไปทันรถไฟในค่ำวันนี้ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะได้เวลารถไฟออกจากสถานีหัวลำโพง อย่างไรเสียท่านก็จะไม่ตกรถ นายหล่อจะชนะพระครูเจริญไปไม่ได้ เวลาหกโมงเย็นรถไฟขบวนกรุงเทพนครศรีธรรมราชกำลังจะออกจากสถานี ก็เกิดเครื่องขัดข้องกระทันหัน ทำให้รถไฟวิ่งไม่ได้ พนักงานขับรถและช่างเครื่องต่างช่วยกันค้นหาสาเหตุ แต่หาเท่าไรก็ไม่พบ ในที่สุดจึงพากันนั่งกอดเข่าเจ้าจุกเพราะไม่รู้จะทำประการใด พันตำรวจโทชนอินทนารู้สึกกังวลที่ไม่เห็นท่านพระครูมา เขาไม่คิดว่าท่านจะเปลี่ยนใจเพราะท่านเป็นคนรักษาสัจจะ เมื่อได้เวลารถออกเขาก็ยิ่งกังวลมากขึ้น ครั้นได้ยินเสียงประกาศว่ารถไฟเสียเวลาก็รู้สึกใจชื้นและมีความหวังที่จะรอต่อไป ป่านนี้ทำไมหลวงพ่อถึงยังไม่มา หรือว่าท่านเกิดอาพาธหนักจนมาไม่ไหว คุณนายเฉลารัตน์ปรารภกับสามีด้วยท่าทางกังวลไม่แพ้กัน นั่นสิ พ่อก็เป็นห่วงท่านแต่ก็มั่นใจว่าท่านต้องมา นายตำรวจบอกภรรยาซึ่งอายุอ่อนกว่าเขาหนึ่งรอบ หนูก็มั่นใจว่าท่านต้องมา นอกจากจะอาพาธจนมาไม่ไหวเท่านั้น นี่ก็เลยเวลาไปตั้งสิบนาทีแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าที่รถไฟเสียเวลาเพราะหลวงพ่อท่านดลบันดาลให้เป็นไป หนูก็คิดอยู่เหมือนกันหลวงพ่อท่านมีบุญญาธิการนึกคิดในสิ่งใดก็สมความปรารถนาในสิ่งนั้น นี่ถ้าพ่อไม่ได้ประสบมากับตัวเองก็คงไม่เชื่อ นั่นไงท่านเดินมานั่นแล้ว เขาพูดอย่างยินดีพลางชวนภรรยาออกไปรับ ขณะนั้นเลยเวลารถออกไปยี่สิบนาที พอดีเกิดอุบัติเหตุรถชนกันนึกว่าจะมาไม่ทันเสียแล้ว ท่านบอกศิษย์ไว้ใกล้ห้าสิบ นายหล่อกับเด็กชายคู่แฝดทำความเคารพนายตำรวจ บังเอิญรถไฟเสียเวลา ผมกับคุณเฉลารัตน์กำลังสงสัยว่าเป็นการดลบันดาลของหลวงพ่อ เห็นอาตมาเป็นเทพไปแล้วหรือยังไง ท่านถามยิ้มยิ้ม ดิฉันเห็นหลวงพ่อเป็นยิ่งกว่าเทพอีกค่ะ คุณนายเฉลารัตน์ว่า หลวงพ่อครับผมถามจริงๆเถอะที่รถไฟเสียเวลานี่เพราะหลวงพ่อใช่ไหมครับ นายตำรวจถามตรงไปตรงมา ไม่รู้สิอาตมาแค่แผ่เมตตาแล้วก็อธิษฐานขอให้ทันรถไฟ ท่านพระครูตอบเลี่ยงๆเพราะถ้ายอมรับก็จะเป็นการอวดอุตริมนุสธรรม แต่ถ้าปฏิเสธก็จะเข้าข่ายมุสาวาท แสดงว่าที่เราสงสัยนั้นไม่ผิด ภรรยานายตำรวจพูดยิ้มยิ้ม นิมนต์ขึ้นรถเถอะครับ ผมจองตั๋วรถนอนชั้นหนึ่งให้ท่านส่วนผมไปรถนอนชั้นสองซึ่งอยู่คนละโบกี้แต่ผมจะให้จ่าบำรุงกับคุณเฉลารัตน์อยู่โบกี้เดียวกับท่านเพื่อจะได้คอยรับใช้ เอาละเอ็งพากันกลับได้แล้วขอบใจนะที่มาส่งข้า ท่านพูดกับนายหล่อและเด็กชายฝาแฝด ท่านครับผมฝากดูแลหลวงพี่ด้วย นายหล่อฝากฝังหลวงพี่ รู้สึกใจคอหายจนอยากร้องไห้ เด็กฝาแฝดตาแดงๆด้วยรู้ว่าจะไม่ได้พบหลวงพ่ออีกต่อไป คนทั้งสามจึงจากท่านมาด้วยหัวใจหดหู่ ครั้นเดินมาถึงรถ นายหล่อจึงถามขึ้นว่า เอ็งสองคนอยากเที่ยวบางกอกไหม คืนนี้เราค้างที่นี่ก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะพาไปพักโรงแรมแถวนี้แหละ พรุ่งนี้เช้าจะพาไปเที่ยวสนามหลวง ดีจังเลย เด็กชายทั้งสองพูดขึ้นพร้อมกัน เอ็งสองคนรู้ไหมว่าทำไมข้าถึงไม่อยากกลับตอนกลางคืน เพราะลุงอยากให้ผมกับน้องได้เที่ยวบางกอกใช่ไหมครับ เด็กชายแดงตอบและถามในเวลาเดียวกัน ถูกแล้ว สามีแม่ประยงโกหกหน้าตาเฉย เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้เขาไม่กล้าขับรถกลับในยามค่ำคืน ก็คือเขากลัวผี ได้ยินมาว่าผีตายโหงนั้นดุอย่าบอกใคร ภาพคนนอนตายเกลื่อนถนนยังตราตรึงอยู่ในหัวใจ เขากลัวผีหลอก ยิ่งเป็นผีตายโหงด้วยแล้ว ขอไกลร้อยโยชน์พันโยชน์เลยเชียว